สวัสดีครับ พระแบบนี้ถ้าสภาพสวยผมรับเช่าเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเลยนะครับผม พระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับ คือเหรียญขวานบิ่นหน้าหนุ่มหลวงพ่อพันธ์วัดบางสะพาน ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ มีสองแบบนะครับ มีผิวไฟกับผิวรมดำ การดูของพระรุ่นนี้นะครับ พลิกเหรียญมานะครับ จะต้องมีร่องเขี้ยวงูอย่างนี้นะครับผม ด้านหลังเหรียญนะครับ จะมีคำว่าครบรอบ แปดสิบ ปี ปี สองพันห้าร้อยสิบหก วัดบางสะพาน ประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ได้เกิดวัยรุ่นในสมัยนั้นนะครับ ใช้ขวานฟันกันแล้วปรากฏว่าฟันไม่เข้า จึงเป็นที่มาของคำว่าเหรียญขวานบิ่นหน้าหนุ่มนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้ถ้าหากใครมีสภาพสวยนะครับ ผมรับเช่าเริ่มต้นให้ที่ สี่พัน บาทเลยนะครับผม ส่งรูปทาง ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ เผื่อได้ซื้อได้ขายกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ